ของการชมละครซีรีส์ไปแล้วซิทคอมไปแล้ว
ครับ
ช่องทางส่วนตัวของแต่ละคนบ้าง
โอเคครับ ยังไงถ้าคิดถึงกันนะฮะ ก็สามารถติดตาม Instagram Twitter TikTok อะไรอีกอะ YouTube Facebook อ่ะ
อ่าฮะ
ได้หมดเลยนะครับ earth จุด et นะครับ e a r g h จุด et ยังไงฝากทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเอาวินเอาวินช่องทางส่วนตัวของคุณน่ะ
ก็ Instagram นะครับผม win underscore ทรงสิทธิ์นะครับผมฝากทุกคนติดตามได้นะครับ จะได้
ครับ
รู้ว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน ไปที่ไหนบ้างเผื่อทุกคนอยากจะตามไปบ้างหรือว่า
ใช่ ขอบคุณมาก
อาจจะเจอพวกเราได้ในสถานที่นั้น
นี่คืออีกสองนักแสดงสำคัญจากช่องวันสามสิบเอ็ดของเราปรบมือให้กับน้องวินและน้องเอิร์ธหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากอยู่กับเราสองวันเลยแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่ใช่
สนุกสนานมากเย้ขอบคุณทุกคนทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
อย่างที่บอกไปครับว่าช่องวันสามสิบเอ็ดกับ จี เอ็ม ยี่สิบห้าผนึกกำลังมาอยู่ด้วยกันทั้งทีเราพานักแสดงมาเยอะมาก
ใช่เยอะมากๆเลย
นะทั้งซิทคอมทั้งซีรีส์นะทั้งศิลปินนักร้องเมื่อวานมีจากแกรมมี่โกลด์ด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เรามีอีกเซตหนึ่งรออยู่ข้างล่าง
อ่าใช่ฮะ วันนี้มี special ใครนะพี่ๆในช่องวันของผมครับ
อ่า
มีใครรู้จักเอ่อพี่เฟิร์นพี่แจมพี่พลอยมั้งฮะ
โอ้โห
ขอเสียงให้พวกเขาหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
โอเคครับ
พี่ใช้คำว่าถ้าไม่รู้จักไม่มายืนตรงนี้อยู่แล้ว
อ่า
เราส่งหาพวกเขาพร้อมๆกันเลยดีไหม
โอเคเลยครับ
เสียงและเสียงปรบมือกึกก้องให้กับน้องพลอยน้องเฟิร์นและน้องแจ๊ค
ขอบคุณครับ ขอบคุณเฟิร์นครับ
นี่เขาบอกว่าเขาอยากมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เป็นไงตื่นเต้นไหม
จริงๆใจมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ติดงานรับรางวัลอยู่
เออพร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมไหม เฮ้ย ต้องงี้
อ่ะ พร้อมแล้วก็ขอส่งเวทีนี้ให้กับแจมรชตะค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีครับ เชียงใหม่หนาวเนาะ แอร์แอร์เปิดเปิดแอร์ครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ไม่เห็นจะผิดตรงไหนถ้าแค่อยากจะรักกันและมันอาจจะไม่ดีไม่งามในสายตาใครก็ไม่เห็นเป็นไรถ้าเขาเต็มใจจะรัก กฎและเกณฑ์ทางเดินของใจมันอยู่ที่ไหนใครกันที่รู้จักรักก็คือรักไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่เห็นจะผิดตรงไหนที่แค่ทำตามหัวใจแค่ปล่อยใจให้ใจได้เลือกเจ้าของของมันคนที่เขารักกันและฉันนั้นก็รักเขา กฎและเกณฑ์ทางเดินของใจเป็นไปได้ไหมให้มันเป็นของเราให้มีแค่เราขีดทางของเราได้ไหม อย่าเลยอย่าทำให้ความ รักของเราต่างกัน ทั้งทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักใครๆอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ รักเป็นเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่เพียงมองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ โอ้ยไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมากคิดถึง ไม่ว่าใครที่มีรักถ้าหากมาจากหัวใจรักกันด้วยจิตใจด้วยใจจริงแท้ที่มีจะรวยจนไร้ดีไม่มีรักใดที่ต่างกันเขียนทุกคนจริง มองกันด้วยใจอาจจะเข้าใจกันดีในสักวันว่าความรักมันงดงามของมันไม่ว่าเกิดกับใครว่าอย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักใครๆอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ รักกันเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่เพียงมองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ ไหนมีใครเคยดูละครเรื่องคุณชายบ้างครับในนี้ น่าจะคุ้นหูกับเพลงนี้กันดีงั้นขอฮุกสุดท้ายพร้อมกันหน่อยนะครับ โอ้ยข้างบนมากันเยอะเลยสวัสดีครับ มาถึงฮุกสุดท้าย อย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักใครๆอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ให้รักกันเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่เพียงมองว่าเรารักกันเพียงเท่านั้นพอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยอยากร้องอีกเพลงหนึ่งจัง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่มีงานทำกันเดี๋ยวให้คนอื่นทำงานด้วยสวัสดีครับพี่ออโต้ครับ
สวัสดีครับจะให้พี่บอยร้องก็ไม่ได้นะแจม
ได้เหรอครับ
ขึ้นมาทำไมก่อนถาม เมา แจมได้ไหมล่ะ
มาเมา
มาแจมเอาไหนๆก็มาแล้วมาเดี๋ยวนะปรบมือต้อนรับน้องแจมรัชตากรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณแจมมาก พี่บอยบอกขึ้นมาไม่ใช่อะไรอยากถ่ายรูปน้องแจมกับแฟนๆซะหน่อย
อ๋อนั่งตรงกากบาทเลยโอเค
มุมนี้เลยครับ ใช่เออ ตรงนี้อย่าเอาอะไรมาจิ้มมาเขี่ยนะขออนุญาตจริงนะ
อย่าจิ้มกันนะ
เมื่อวานเนี่ยน้องแจมจริงๆอยากมาอย่างที่น้องแจมบอกแต่ว่าน้องแจมติดไปงานประกาศรางวัลนะฮะไปเชียร์คุณฟิล์มเพราะว่าคุณฟิล์มเขาเข้าชิงไง อะไรเอียงขวานะฮะ
อะไรเอียงขวา
อ๋ออ๋อให้เห็นภาพอ๋อตกใจหมดโอ้อะไรเอียงขวา พี่บอยเอียงขวาบ้าง เอียงทางนี้บ้างอ่า นี่ไม่ต้องห่วงนอกจากภาพนิ่งเดี๋ยวเรามีภาพเคลื่อนไหวด้วยอ่า เอาดูดิด้วยเหรอนี่ไม่ต้องดูดิเคลื่อนไหวเลยนี่คือกล้องวิดีโอกล้องวิดีโอ
ดูดิ อ่ะกล้องวิดีโอกล้องวิดีโอครับ
แล้วข้างหลังเห็นหมดเลยอ่าพี่อาร์ตแผนด้วยนะ ต้องตะโกนรักแจมรักแจมด้วยนะเพราะมันอัดเสียงนะรู้จักกล้องวิดีโอไหมเออมันอัดเสียงแน่ หยอกหยอกหยอกถ้าพร้อมแล้วพร้อมกันมา
มา
ขอบคุณครับปรบมือให้กับน้องแจมสักครั้งหนึ่งขอบคุณพี่บอยด้วย
ขอบคุณครับรักเหมือนกันนะครับรักเหมือนกันครับ
โอ้ขอบคุณนะที่อุตส่าห์เดินทางมาจากเมื่อวานนี้ก็คือเหนื่อยจากงานแล้วก็มาวันนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับ เอาจริงเชียงใหม่ก็แค่ปากซอยครับมาได้เสมอครับ มาได้ครับมาได้
มาเลยนี้ไปอีก
ครับผม
แต่ช่วงช่วงนี้งานเยอะงานเยอะ
ครับงานเยอะพอสมควรเลยครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วจริงๆก็คือมีผลงานใหม่ๆตอนนี้กำลังถ่ายทำด้วยใช่ไหม
เอ่อมีซีรีส์คู่กับพี่ฟิล์มครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหม่ครับชื่อเรื่องว่า
ว้าว
Law of Attraction ครับผม
ว้าว
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับเริ่มถ่ายทำแล้ว
เอ้ยนี่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
เอาจริงเหรอครับ
เออ
เราอยู่ด้วยกันนะพี่จอม
ขอบคุณมาก
ครับ
เพื่อหลายๆคนที่อยู่ในห้างเชียงใหม่ห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เคยติดตามมาก่อนอยากรู้จักแจมมากขึ้นติดตามช่องทางไอจงไอจีที่ไหนได้บ้าง
ครับผม ครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับไปช่วยกันติดตามใน ไอ จี jam รัชตะ นะครับแล้วก็ใน Twitter ด้วยเหมือนกันชื่อเหมือนกันหมดเลยทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter นะครับ แค่นี้
ไม่อยากให้พูดอีกเพราะว่านี่ทุกคนรออัดเสียงคุณเยอะมาก
มีเหรอ อ่ะครับผม
อ่ะสั้นๆอยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆบ้าง
อ๋อก็ขอบคุณทุกๆครั้งเลยครับที่คอย support เลยมาไกลขนาดนี้ที่กรุงเทพก็ยังตามมาด้วยเนาะมีแฟนคลับมาจากกรุงเทพไหนใครมาจากกรุงเทพบ้างครับ อ่ะถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ แล้วก็มีชาวเชียงใหม่ด้วยครับเป็นแฟนละคร่นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ใช
ทุกคนทุกคนทุกแรงโหวตเหมือนกันเวลาเราไปงานไปงานรับรางวัลอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะเพราะว่ามันไม่ได้มาเฉพาะในกลุ่มคนเล็กๆอ่ะคือแสดงว่าคนทั้งทั้งประเทศทุกๆจังหวัดเขาช่วยกันโหวตอ่ะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
อืม ใช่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  ถูกต้อง แจมรัชตะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งให้คุณพักข้างล่างก่อนนะขอบคุณมาก
เอ้าให้ผมไปแล้วเหรอ
เออแป๊บนึงไปนั่งรอตรงนี้ก่อนเพราะว่าคุณพาพี่ชายคุณได้
จะผมผมจะได้ขึ้นมาอีกไหม ถ้าได้ขึ้นมาอีกจะจะลงไปถ้าไม่ได้ขึ้นมาจะไม่ลงนะ
ได้ อยากเจออีกไหม สัญญาเดี๋ยวพาขึ้นมาอีกเออ
เดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่อะไรเพราะวันนี้พี่ชายคนหนึ่งเขาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วนั่งรออยู่นานมากปรบมือต้อนรับพอยหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยเชิญครับ
พอยชลวิทย์ครับสวัสดีครับ
เสียง
เอ่อกลับแล้วครับสวัสดีครับไม่มีเพลงร้องผมไม่มีเพลงร้องวันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่น้องปังปอกับชินจังอุตส่าห์ส่งให้คุณจะร้องเพลงนะตอนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พันโตครับพี่พันโตครับ
ฮะ
ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งอันนี้คือเปลี่ยนชื่อทุกคนเลยอะ
เป็นไงเป็นไง
พี่พลอยหล่อมากอาร์ตมีอาร์ตซะด้วย
เปลี่ยนทุกคนเลย
พี่พลอยพี่พลอยเมื่อกี้เฟิร์นขึ้นใช่ไหมพี่เฟิร์นหล่อมาก
เฮ้ยเดี๋ยวคือรีบพิมพ์ใช่ไหมเขารีบ
เอาเลย เออรีบพิมพ์รีบพิมพ์
พี่พี่เฟิร์นหล่อมากอู้
พิมพ์
พี่พลอยหล่อมากอาร์ต
อ่ะเชิญ อ่ะเชิญเชิญพี่พลอยครับผม
ครับผม
จอมจอมขอบคุณแจมมากพลอยปรบมือต้อนรับพลอยชลวิทย์เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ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 
จริงๆผมไม่ค่อยอยากเชิญคุณขึ้นมาเพราะว่า
วันนี้เหมือนกับ ทำไมฮะ
ผมต้องเงยหน้าไงมันเมื่อย
เดี๋ยวผมย่อให้แล้วกัน
ไม่ต้อง
ครับผม
ทักทายก่อนเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ถือว่าได้มากลับบ้านเพราะว่าบ้านผมอยู่เชียงใหม่ครับก็ขอพูดเป็นภาษาเหนือแล้วกันสวัสดีครับเอ่อเป็นจะไงพ่องครับอากาศ เชียงใหม่หายฝุ่นแล้วเนาะครับผมฝนตกทุกวันเลยเนาะ ครับแค่นี้แหละครับผมไปเลยครับ
เฮ้ยเพิ่งดิ
เอาเหรอ
เรียกว่าเขา happy มากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะแล้วก็นั่งรอตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย
ใช่ครับ ใช่
ยาวๆมา
แต่ แต่
แต่
ถ้าใครอยากเห็นพลอยร้องเพลง
อยากเห็นดิ
ต้องรอพรุ่งนี้
เฮ้ยเหรอ
วันนี้ผมไม่ร้อง ไม่พี่พี่
spoil เองเสร็จสับเลย
พี่ฟังผมนะ
เออ
มาตั้งแต่เช้าเนี่ยเดอะสตงเดอะสตาร์อะไรโอ้โหร้องเพลงเพราะกันหมด
เออเออ เออ
เดี๋ยวมีเฟิร์นนกเดี๋ยวมีแจมโอ้โห
เออ
แล้วยิ่งมี ชินจังอีก
เออ
ผมว่าถ้าผมร้องเนี่ยคนน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้ว
นี่ใครนี่พลอยชลวิทย์
พรุ่งนี้ผมขอร้องตั้งแต่ตีห้าเลยได้ไหม
ได้
จะได้ไม่ต้องมีคนฟังได้ไหม
ฟังไหม พรุ่งนี้มาฟังต่อนะ นี่สัญญาแล้วนะ
สัญญาแล้วครับพรุ่งนี้
แต่ไหนๆวันนี้พลอยก็มาอยู่กับเราแล้วเอ้าพูดถึงบทบาทผลงานที่เรากำลังจะได้ชมกันหน่อยสิ
ครับผม ก็ที่เพิ่งจบไปก็มี บอดี้การ์ดหมอลำเนาะแล้วก็พระนครสองสี่หนึ่งศูนย์
ครับ อ่า
หลังจากนี้ก็เป็นบู๊อีกแล้ว
เป็นบูเตะต่อยที่ทางคุณเลย
ใช่ครับ เตะต่อยเสกคาถาอะไรเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ครับมี
ฮะจะมีเป็นลมล้มพับอะไรอีกไหม
ตอนนี้ยังเจ็บหลังอยู่เลยปวดหลังอยู่เลยหาหมอนวดอยู่
เอาไปว่าเปิดกล้องถ่ายไปแล้วใช่ไหมเรื่องใหม่
ถ่ายไปแล้วกำลังจะปิดแล้วครับแล้วก็น่าจะ on air ให้ให้ท่านผู้ชมดูตอนปลายปีนี้ครับ
โอ้ว้าว โอ้ติดตามรอเลยน้อง ชลวิทย์นะฮะไม่ร้องจริงเหรอวันนี้
ครับผม เอ่อวันนี้ไม่ร้องดีกว่าเพราะคนเยอะมากผมกลัวร้องไปแล้วเพี้ยนนะดิ
ไม่ต้องห่วง คนช่วยเยอะชินจังขำได้เลย
ชินจังคราวที่แล้วก็บอกจะช่วยกู ไม่ช่วยกูเลย
ไม่ช่วย แล้วขำอย่างเดียวเลย
มึงก็ เออ แล้วแบบพี่เดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเอง
แม่